สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินเขียนลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อเรื่องว่า กสม.หรือกำไล อี เอ็ม กสม.เขาหายกันไปไหนหมดเห็นออกมาสังเกตการม็อบสามนิ้วกวนเมืองอยู่วัน แถลงแล้วก็หายจ้อยไม่สนใจบ้างเหรอว่าม็อบสามนิ้วเป็นคนกลุ่มไหนวัยไหนออกมาชุมนุมสันติหรือออกมาก่อจลาจลเมืองในขณะที่โควิดระบาดด้วยเจตนาอะไรเที่ยวพล่านจ้วงจาบหยาบช้าสถาบันทุบทำลายเผาสมบัติราชการใช้อาวุธและสิ่งเทียมอาวุธถล่มใส่เจ้าหน้าที่เพื่อสร้างสถานการณ์ปะทะจนเกิดการบาดเจ็บการค้าการขายเสียหายการจราจรต้องปิดประชาชนเดือดร้อนแทบไม่เว้นแต่ละวัน นี่หรือคือเสรีภาพชุมนุมสันติปราศจากอาวุธ เป็นการแสดงออกตามวิถีทางประชาธิปไตยถูกต้องตามพรบชุมนุมสาธารณะในสายตากสม.สิทธิมนุษยชนน่ะต้องของทุกคนทั้งตำรวจทั้งม็อบทั้งชาวบ้านไม่ใช่ Human Rights มีเฉพาะฝ่ายยุโรปอเมริกันหนุนหลังรัฐบาลไหนมันต้องการคว่ำเพราะไม่ยอมเป็นรัฐบาลใบสั่งก็ใช้ Human Rights คอยทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้ขบวนการประชาธิปไตยล่มชาติเห็นเห็นในฮ่องกงในบ้านเราตอนนี้ชาวบ้านรู้เห็นเช่นสันดานม็อบสามนิ้วก็ไม่เอาด้วยก็ไประดมวัยต่อมซ่ากำลังทำงานร่างกายอยากปะทะมาเป็นกองกำลังเป็นหน่วยกรีดหน่วยตะโกนคอยขว้างปาระดมยิงหนังสติ๊กใส่ตำรวจพอถูกจับก็ว่าตำรวจทำร้ายเยาวชนอายุแค่ สิบสี่ สิบห้า และตอนนี้ห้าขวบ เจ็ดถึงแปด ขวบก็เอาไปม็อบให้ซุ่มยิงเจ้าหน้าที่กสม.ไม่เห็นหรือหรือรอให้เด็กพวกถูกพวกเดียวกันเหยียบตายหรือถูกยิงมั่วด้วยหนังสติ๊กถูกกันเองเสียก่อนค่อยมาแถลงว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุผิดหลักมนุษยชน ยุคนี้มันยุคไอทียุงตดยังเห็นแล้วกสม.ไม่เห็นภาพในยุคไอทีหรือที่เขาโพสต์เขาไลฟ์สดกันให้ว่อนเอาจริงที่เป็นจริงของเหตุการณ์มันคือแบบไหนอย่างไรตำรวจจ้องปราบจ้องใช้ความรุนแรงกับม็อบทันทีทันใดหรือฝ่ายม็อบมาด้วยต้องการปะทะปรีใส่ตำรวจก่อน โดยไม่สนการตั้งเวทีปราศัยสันติใดๆอย่างที่ผู้ชุมนุมบริสุทธิ์ทั้งหลายเขาทำกันม็อบสามนิ้วปราศจากอาวุธใฝ่สันติจริงหรือไม่ไม่จำเป็นต้องมีใครฟ้องใครพิสูจน์ถึงความเที่ยงตรงในการทำหน้าที่ของกสม.หรอกเพราะเรื่องราวข่าวภาพแต่ละช็อตในโลกออนไลน์มันบอกชัดถึงการกระทำของทุกฝ่ายอยู่แล้วคมชัดทุกแง่ทุกมุม เที่ยงตรงกว่ามาตรฐานศาลโลกเป็นร้อยเท่าถ้ากสมอ้างไม่รู้ด้วยไม่เห็นด้วยตาแต่ด้วยจิตสำนึกละอายใจถูกผิดกสมต้องรู้เพราะกสมเป็นมนุษย์มนุษย์แปลว่าผู้มีใจฝึกแล้วจึงเป็นคนประเสริฐถ้ายังไม่มั่นใจตามจิตสำนึกระลึกรู้ไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมกับเจ๊จุกคลองสามก็ได้เพราะเจ๊จุกวันนี้ทำหน้าที่ตุลาการออนไลน์มีทั้งข้อมูลทั้งภาพเหตุการณ์ทั้งประวัติแต่ละตัวแสบครบสมบูรณ์เทคโนโลยีสื่อสารมันสามารถสแกนกรรมให้เห็นผลกรรมคือการกระทำว่าใครฝ่ายไหนทำอะไรก่อนหลังได้ฉับพลันทันทีสังคมทุกวันนี้จึงสัมผัสได้ถึงยุติธรรมอยุติธรรมทางเหตุการณ์ได้ทันทีผ่านไอทีก่อนที่อยุติธรรมยุติธรรมในระบบจะมีเป็นคำตอบด้วยกาลเวลาที่ทำให้การแสวงหาความยุติธรรมนั้นมันเสื่อมค่าไปแล้วนั่นไงล่ะเพราะอย่างนี้กสมและอีกหลายองค์กรทุกวันนี้ในทัศนคติประชาชนมันจึงเป็นส่วนเกินของสังคม เป็นแค่ก้อนกรวดที่จักรวรรดิอำนาจตะวันตกยุโรปสหรัฐยัดใส่รองเท้าประเทศที่ด้อยอำนาจไว้ให้คอยกัดส้น กัดตีนทำหน้าที่พิทักษ์ผลประโยชน์ให้ยุโรปสหรัฐทางการค้าและทางการเมืองไม่มีแค่กสมหรอกทุกเรื่องที่เกี่ยวพันกับผลประโยชน์และอำนาจควบคุมเขาจะต้องเป็นเทพแฝงผู้พิทักษ์รัฐบาลที่ไม่เป็นเด็กดีเขาก็จะใช้องค์กรกลไกต่างๆที่เขาให้มีทางสังคมเป็นก้อนกรวดในรองเท้าจัดการ เรื่องประมงเรื่องสินค้าเกษตรเรื่องทรัพยากรเรื่องการค้าการขายเขามีองค์กรอ้างโลกเป็นเครื่องมือใช้บีบใช้คลายให้เขาทั้งนั้น ประเทศด้อยทำอะไรขัดใจเขาละก็มาเลยเชียวใช้แรงงานเด็กบ้างแรงงานสัตว์บ้างละเมิดสิทธิมนุษยชนบ้างขัดสิ่งแวดล้อมบ้างสารปนเปื้อนบ้างไม่ได้มาตรฐานบ้างองค์กรไหนกลไกเหล่านี้ส่วนใหญ่ตีตราสหประชาชาติมันคือกำไล อี เอ็ม ที่จักรวรรดิอำนาจสวมติดข้อเท้าประเทศที่ด้อยกว่าอย่างนั้นจริงๆอืมผมมันคนสมองหนืดคิดช้าทำช้าเวลายุคเคอร์ฟิวมันโบยตีขออำนาจสำนวนพิธรพี่บูดหน่อยนะขอรวบรัดอ่านนี่กันหน่อยนี่คือระยะที่เห็นโหยหาไฟเซอร์วัคซีนเทพกันเหลือเกินทั้งคนด่านหน้าด่านหลังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเทพเพราะศึกษาถ่องแท้แล้วว่าไฟเซอร์เทพจริงหรือเขาว่าเทพก็เทพตามเขาแล้วก็เห่อกันด้วยเห็นเป็นเทพก็อ่านนี่กันหน่อยอุตส่าห์นั่งแกะที่ท่านให้สัมภาษณ์คุณสุทธิชัยหยุ่นต่อไปนี้คือคำให้สัมภาษณ์ของท่านอาจารย์หมอนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ นายแพทย์ประสิทธิ์ผมขออนุญาตพูดตรงๆแบบนี้เลยนะครับวันก่อนผมไปออกรายการก็ถามตรงๆแบบนี้เลยอาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์จะฉีดไหมฉีดแน่อาจารย์จะฉีดไฟเซอร์ไหมไม่ฉีดแน่นี่คือในทางทฤษฎีถ้าจะอธิบายผมอธิบายอย่างนี้ครับวัคซีนที่เป็น messenger เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เข้าไปในตัวเรานี่มันจะเข้าไปในเซลล์ปกติและเข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ปกติแล้วมันจะกำหนดรหัสที่จะส่งข้อมูลออกมาใน ไซโตพลาซึมของเซลล์ให้มันสร้างโปรตีนออกมาอยู่ที่ผิวของเซลล์โปรตีนนี้คือ spike protein ฉะนั้นภูมิต้านทานเราก็จะถูกกระตุ้นให้รู้จักมันวันหลังตัวไวรัสโคโรนาที่มี spike protein เข้ามามันก็จะไปจัดการแปลว่าอะไรแปลว่าเซลล์ปกติมันก็จะถูกระบุภูมิคุ้มกันจ้องมองมันอยู่เหมือนกันเขาจึงบอกว่ามันมีโอกาสที่การฉีดวัคซีนแบบนี้อาจทำให้เกิดโรคที่ภูมิคุ้มกันตัวเองทำลายภูมิคุ้มกันตัวเองจริงๆโรคที่เราคุ้นเคยคือโรคพุ่มพวงนั่นไงโรคพุ่มพวงนั้นเป็นชั้นหนึ่งในโรคแบบนี้โรคแบบนี้มีหลายๆโรคแต่ถ้าเราดูไกลๆมันมีโอกาสจริงๆที่อาจเกิดโรคก็ได้ไม่เกิดก็ได้แต่ในทางทฤษฎีก็มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนในโรคพวกนี้ในขณะที่วัคซีนสองอันที่เหลือที่เราสั่งเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะซิโนแวคซึ่งเป็นวัคซีนที่มีเทคโนโลยีมาเป็นสิบ สิบปีแล้วเป็นวัคซีนที่เรานำเชื้อมาทำให้มันเปรี้ยใส่เข้าไปในตัวเราหน้าตามันเหมือนเดิมภูมิคุ้มกันเราจำมันได้เวลาตัวจริงเข้ามาก็ไปจัดการกับมันภูมิคุ้มกันเรามีศักยภาพในการจดจำมันจะจำหน้าตาตัวนี้มันเปรี้ยแล้วแต่หน้าตาเหมือนเดิมฉะนั้นเวลาไวรัสเข้าไปมันก็จะจัดการเพียงแต่ว่าวัคซีนพวกนี้มันแพงเทคโนโลยีเก่าแต่กลายเป็นว่ามันแพงเพราะกระบวนการผลิตวัคซีนพวกนี้ต้องเอาเชื้อจริงๆมาเลี้ยงเพิ่มจำนวนและต้องระวังความปลอดภัยไม่ให้เชื้อกระจายพวกนี้ค่าใช้จ่ายสูงแน่นอนเพราะต้องใช้ห้องปฏิบัติการที่เรียกว่า ที เอส แอล อย่างน้อยสามเพื่อป้องกันระบาดของเชื้อเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจึงสูงมากโดย โดสละตกประมาณ ยี่สิบ เหรียญมันจึงแพงกว่าแต่ขณะเดียวกันไวรัสเวกเตอร์ของแอสตราเซเนกาที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีอย่างเราเอาเชื้อไวรัสเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไวรัสโควิดแต่มันเป็นไวรัสที่มีสารพันธุกรรมที่สร้างโปรตีนคล้ายๆโปรตีนติดกับมันเพื่อให้ร่างกายจำมันได้ผมเชื่อว่าปลอดภัยกว่าเยอะและเทคโนโลยีทำให้มันถูกลงแต่ผมเชื่อว่าสองอันนี้สำหรับเมืองไทยผมบอกว่าผมฉีดแน่และสองอันนี้มั่นใจว่าปลอดภัยยิ่งใครฉีดซิโนแวคเนี่ยใครฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีนั่นแหละเทคโนโลยีตัวเดียวกันสุทธิชัยหยุ่นก็ถามต่อนะครับซิโนแวคของจีนเนี่ยเริ่ม แรกเริ่มคนสงสัยมากกว่าไฟเซอร์นะแต่คุณหมอประสิทธิ์บอกว่ามันกลับกันนายแพทย์ประสิทธิ์ตอบเพราะมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับที่ทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราฉีดกันทุกๆปีนั่นแหละคือเอาเชื้อเข้ามาให้มันเปรี้ยเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอันนี้ถามว่าอันตรายไหมบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เราเรารู้จักมากที่สุดความปลอดภัยน่าจะเยอะที่สุดคนบางคนกลับไม่แน่ใจว่าแอสตราเซเนกาเผอิญมันยังติดใจของจีนกับไม่ใช่ของจีนแบบเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าสองตัวนี้มีความปลอดภัยผมมั่นใจครับ ครับ คนที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้วเปลี่ยนจากเสียใจเป็นดีใจได้แล้วครับโอกาสกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดไม่มีแน่นอนส่วนใครที่กระหายไฟเซอร์ก็เชิญตามสบายนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นบทความของคุณเปลวสีเงินในเช้าวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ